สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพามาดูนี่ค่ะ ป้าดีกล้วยทอดสองพี่น้องนะคะ ร้านนี้เป็นร้านที่ขายดีมากของจังหวัดมุกดาหารเลยนะคะ ตั้งอยู่ที่นี่ค่ะ ถนนพิทักษ์พนมเขตนะคะ ใกล้ธนาคารกรุงไทยนะคะ อยู่ติดกับเซเว่นสาขา นี่เลยค่ะ พิทักษ์พนมเขตเหมือนกัน ร้านป้าเขาจะอยู่ตรงที่โอ้ยตกหลุมตกหลุม อยู่ระหว่างกลางนะคะ ระหว่างกลางธนาคารกรุงไทยกับนี่ค่ะเซเว่นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าป้าเขาขายอะไรบ้าง ลูกค้ามาทันทีนี่ค่ะ นี่คือเจ้าของร้านนะคะ ตอนนี้กำลังทอดอะไรเอ่ยคะ
ทอดข้าวเม่าอยู่ค่ะ
ตอนนี้กำลังทอดข้าวเม่านะคะ ดูนะคะโอ้โห เดือดฟูหน้าตาน่าอร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวดูใกล้ๆนะคะนี่ค่ะ นี่ข้าวเม่านะคะ ฝั่งข้างหลัง ฝั่งข้างหลังคุณพี่เขาทอดอะไรคะ
ทอดไข่นกกระทาค่ะ ไข่นกกระทา
อ๋อฝั่งข้างหลังทอดไข่รสกระทะ อันนี้คือขยายกิจการนะคะ แต่ก่อนใช้กระทะเดียว ตอนนี้ใช้สองกระทะแล้วค่ะ นี่ค่ะ ลูกค้าก็จะมีเรื่อยๆตลอดทั้งวันนะคะ เริ่มขายตั้งแต่กี่โมงคะ
อันนี้ราคาประมาณ9:30ถึง10 โมงนะคะถึงบ่าย 3 โมงครึ่งค่ะ
อ๋อ ค่ะเริ่มขายตั้งแต่ประมาณ9 โมงถึงบ่าย 3นะคะ แล้วแต่ว่าขายดีขายหมด ขายหมดเร็วก็ได้ปิดร้านเร็วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
เพราะขายถูกจึงขายดี เพราะขายดีจึงขายถูกนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาของกล้วยก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตอนนี้เพื่อนติดลูกค้า เดี๋ยวเราดูภาพบรรยากาศโดยรวมไปก่อนนะคะ นี่ค่ะ มีทั้งกล้วยทอด มันทอด เผือกทอด ฟักทองทอด ข้าวเม่าทอด แล้วก็ไข่นกกระทาค่ะ นี่ขายดีจริง ๆนะคะ วันหนึ่งขายทอดแทบไม่ทัน ลูกค้าได้เข้าแถวรอเลยค่ะ นี้เรามาแต่เช้านะคะ ลูกค้าก็เลยยังไม่เยอะค่ะ นี่ค่ะ ป้าดีกล้วยทอดสองพี่น้องนะคะ ดูวัตถุดิบที่เพิ่นใช้นะคะ นี่มันนะคะ มันนี่เป็นมันสีส้ม แล้วก็จะเป็นเผือกนะคะ เป็นเผือก นี่ค่ะ วันหนึ่งขายเยอะมาก อันนี้จะเป็นกล้วยนะคะ กล้วยน้ำว้านะคะ ที่สุกแล้วเอามาทอดจะอร่อยนะคะ ดูนะคะโหดูวัตถุดิบสดใหม่เสมอเลยนะคะนี่ อันนี้คือกระทะที่ทอดไข่นกกระทานะคะ ดูนะคะเขาทอดเขาจะไม่ได้อยู่เฉยๆนะคะต้องคนตลอดนะคะ อือหือสีสันเป็นตาแซ่บขนาดเลยจ้ะแซ่บเขาข่าวว่าแซ่บจ้า นี่ค่ะออเดอร์ของเรากล้วยทอดนะคะ
จ้า
ดูนะคะ สีสันน่าทานมากเลยแม่ค้าใจดีนะคะเพิ่นจะแถมอะไรนะ
จ้า แถมถั่วทอดค่ะแถมถั่วทอด
ถั่วทอดค่ะ นี่
อ่า
นี่ค่ะ นี่ถุงหนึ่งคือเราสั่ง
ถ้า วันไหนไม่มี
20 บาทได้เยอะมากเลยค่ะ
20 บาทค่ะ 8 ชิ้น 20ค่ะ
น่ะโอ้โห8ชิ้นนะคะ 20 บาท ป้าดีกล้วยทอดนะคะสองพี่น้องสาขาพิทักษ์พนมเขตนะคะ พิกัดที่ตั้ง นี่ค่ะ อย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันนะคะ